เมื่อเกิดเป็นแสนราหู ก็เป็นนักสู้ใจห้าว
เลือดเชียงอิน เป็นเอก ไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อน ชนะหรือแพ้ แน่นอน เราจะ ไม่ร้อนไม่หนาว
ว่าต่างชัยโย โหกำกับ ทหารรับ
ทหาร รับ เกลียวกราว
เกี่ยวกาว
ใจดีๆลูก
ฝ่ายแสนตรี เพชรกล้า มายืนอยู่หน้า กองทัพ ร้องสั่งซ้ำ กำชับ เมื่อเห็นนายทัพนาซื่อ ฮะ
อย่าเพิ่งเหนื่อย
เหนื่อยต้องป้อ
เพิ่งสองฉากเอง
แก่แล้ว
เมื่อเห็นหน้าอ่อน เหมือนลูก ไม่ใช่ ดูถูกเหมือนหลาน เมื่อเราเข้าทะยาน กลัวจะไม่มี แรงยื้อ หน้าเจ้าอ่อน เหมือนเด็ก นี่หรือพระเอก ตัวเรือ
มาพบพี่ปืด เจเรชาย
ทำไม
มันพี่เขาได้ อุ้มชู ไม่กล้าลูบคม บรมครู เขาคงไม่นำความรู้แควนคือ เปลี่ยนนพรัตน์ เพราะตาหวาน แต่เอนั้น ตาวิง
แม่
คงสมฤทัย ผู้ชมเขาไม่ทอดทิ้ง ไม่ปล่อย ให้วิ่งถือเทิง พ่อแสนตรี เพชรกล้า เรียวแรงไม่ลาโลดแล่นเลย
ฮ่า
แล้วกราบขอพร พ่อแผน ที่สุดแสน
ระวังนะ
นับถือ
เตรียมไม่พร้อม
ว่าไปเถิดพลายงาม ลูกนั้นช่าง สง่า
เจ้าค่ะ
จงออกเล่น ตามล่า อย่าให้มันมาเราหรือ
เจ้าค่ะ
เอาเลย
ถ้าทัพถล่ม ใครจะล่มสลาย
ไปสู้เขา
วันนี้ไว้ยก
กล่าวขอบพระคุณครับ
ทัพใหญ่ไอเหยียดยาม ไม่ให้ข่มขู่ขอสู้สงคราม
ขอบคุณครับ
ใครจะชอบทำสิ่งชื่อ
พ่อแสนตรีเพชรกล้า ขอเชิญท่านมา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
ลองใหม่
เดี๋ยวพี่ก็ให้ต้องใส่หน่อยเดี๋ยวก่อน
ประชันเชิง
โอ้ยขอบพระคุณครับ
ผู้ชาย
ขอบคุณครับขอบคุณใส่เลยของ
เราจะไม่ให้
เอาเอาขอของ
เสียชื่อ
ขอบคุณครับ
ไม่ควรช้า
ขอบคุณครับของเลย
ก็อย่าช้า วันนี้เรามาเชิญชวน
มา มา
แม่ขยันจริงๆ
ขอจับดาบท้าดวล
พ่อ
ท่านนั้นไม่ควร ดึงดื้อ
ขอบพระคุณครับขอบคุณ
แหมขอบคุณมากครับ ทำเกะกะ ระราน ว่าเราเป็นหลาน เป็นลูก ท่านเหมือนเรือนเก่า ที่เอามาปลูก ระวังจะถูก เราหรือ นี่เด็กรุ่นใหม่ ไม่ประมาท ขอเชิญมาวัด ฝีมือ
มา
เอาเลยลูก ขอให้ชัยชนะเป็นของลูกพลายงามนะลูกนะ
จ้าพ่อจ๋า
เฮ้ย
มา มา
อย่าเผลอเลยนะ
เจ้าค่ะ
คอยระวังระไว้ให้ดีลูก แต่เราเชื่อฝีมือเจ้าพลายงาม มันลูกขุนแผนนี่หว่าจะแพ้ใครได้วะ
เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว เร็วเร็ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ๊ย
สาวน้อยสอยฟ้า เออเออเอยใจอาวรณ์ถึงนครเชียงอินเอย คงสิ้นสูญ พี่น้องชาวประชาเออ เอยคงอาดูล ทวีคูณทุกทม เอ ยตรมตรอมใจ
ตั้งกลายใครมาถึงเออเออ ซึ่ง ถิ่นที่เง จอมนารี หรือพำนักเออ ตำหนักใน ฮะ คุณพระช่วย
ตายแล้ว พระเจ้าพ่อ
จงฟังพี่ ปราศัย พี่มีหัวใจมาฝาก พี่ขอเป็นผู้ อุปถาก พี่ขอเอ่ยปาก อุปถัมภ์ ดูรูปก็งาม นามก็เพราะ ชื่ออะไรนะ
สร้อยฟ้าเจ้า
ไหว้ สร้อยฟ้าด้วยยืมสร้อยจำนำหน่อยแน่ ดูรูปไม่งาม นามก็เพราะ แม้ช่าง ออซอ กับพี่ ถ้าเป็นบุพา สารพี หอมเหมือน มารีแป้งลำ ถ้าน้องแม่เป็นขนม
ทำไม
แล้วพี่
เจ้า
จะอมให้มา ให้นะ ถ้าน้องแม่เป็น ขนม แล้วพี่ จะอมให้นาน ถ้าเป็นกับข้าว ข้าวหวาน ขอเป็นอาหาร มือคำน้องไม่ต้องใส่ จานแจก พี่ขอเป็นแขก ประจำ
ฟังบทสรุป อุปมา ช่างเจรจาแม่น เหมาะ เคยเห็น แต่สาวอสอง ชายก็ ชอรอกเลิศรำ อย่าเพิ่งเอาปาก มาฝากมิตร อย่าเพิ่งเอาจิต มามอบ กลัวเจอหญิง อื่นที่ชื่นชอบ
โอ้
แล้วน้อง ต้องบอบต้องช้ำ
อย่าคิดมาก
พี่เคยกินแกงชาวกรุง ทั้งคนปรุง เขา ก็เก่ง รสช ติมันก็ เหมาะเหม็ง กินแล้วไม่เซ็งไม่ซ้ำ น้องคืออาหาร มันนอก
โหแม่คุณเอ้ย
กลัวพี่จะบอกว่าเบื่อ น้องคือส้มตำเมืองเหนือ
โอ้
ที่ชืดทั้งเนื้อ และน้ำ อีกหน่อยสอยฟ้า หน้าคงจะแตก เป็นแดนปลาแดกส้มตำ
แม่แสนเอ่ย แสนคารม ฝีปากเจ้าคม ร้ายเหลือง ถ้าเป็นส้มตำ เมืองเหนือ
ทำไมเจ้า
ก็มีทั้งเนื้อ ทั้งน้ำ ถ้าพี่ไปอยู่ ถ้าพี่ไปอยู่ เมืองเหนือ
ตายแล้วคุณพนายเจ้า
ยังเจ้า
เป็นอย่างเจ้า
เขาเล่นมุกเขาเล่นมุกบ่ลื่นจริง
ตายแล้วคงไปอยู่บ่ได้เจ้า
ถ้าเป็นส้มตำเมืองเหนือ พี่คงไม่เบื่อ ข้าวเหนียว
รสคงไม่เผ็ด เด็ดเดียว เพราะเป็นของเคี้ยว ตอนค่ำ
ไม่ชอบส้มตำ เมืองใต้
ทำไมเจ้า
พี่ทานไม่ได้ กันเสียด้วย
เดี๋ยวน้องจะตาม ใส่ถ้วย แต่พี่ต้องช่วยน้องทำ
งั้นพี่จะตำช่วยทำเดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
ทำไมเหรอ
คุณพนายเจ้าตามเดี๋ยวนี้เลยเหรอเจ้า
เดี๋ยวนี้เจ้า
ไว้ไปบอ
<laughs> บอกไว้ดอกนะเจ้า
คนเยอะแยะนะคุณพนาย
บ่ต้องอายไผพวกเฮาทั้งนั้น เอานะ แม่มึงเอาเหอะ ให้พี่ช่วยตำเดี๋ยวนี้ แล้วมาให้พี่ บริโภค
จะกินอาหาร ขันโตก ต้องช่วยน้องโขลก น้องตำทำได้บ่
จริงเหรอ อืมมันก็อึดอัดอยู่ทำไม่เคยเป็นเลยไม่รู้เป็นยังไง
อ้ายคุณพนายก็ ตายแล้ว
ใช่ไหม
ตำส้มตำเจ้า
ถ้าเป็นส้มตำขันโตก พี่ชอบบริโภค รสแซ่บ
ทั้งเผ็ดเปรี้ยวเสียวแสบอร่อยต่างแบบ ไม่ซ้ำ
จะจับใส่ครก แล้วพี่จะโคลก
อะไรเจ้า มันลุ้นหลายหลายเลยเจ้า
ว่าได้พี่ชอบทำอะไรประณีตประณีต จะจับใส่ครก แล้วพี่จะโคลก
ไปเลยเจ้า
ค่อยๆ
รับรอง อร่อย ทุกคำ
ไปดีกว่าที่รัก ขอบคุณมากครับ
นวลนาง แม่สร้อยทอง เอ๋ยช่อ อันชันคิดถึงวันที่ต้องจากมาเอ๋ยช่อ อันชัน คิดถึงวันที่ต้องจากมา เฝ้าแต่นั่ง ร้องไห้ ไม่ไหว วัน ต้องรำพันตา งแต่เช้า เฝ้าโศกัง เอ๋ยช่อชบาคิดถึงบิดา และมารดอนเอ๋ยช่อ ชบาคิดถึงบิดา และมารดอน
เอยคลานั้น เจ้าเชียงอิน เอยเป็นนคร เห็นบังอ่อนนึกรัก เป็นหนักนาง เออเออ เออ เอยช่อ ชบาเสียแรงพามา วังเชยชม เอยช่อ ชบาเสียแรงพามาวังเชยชม เอยเพลงพิษ ชมนาง เอย ไม่วางตา เข้ามาเรียงรอบมา ปลอบประโลม เอย เอยช่อชวนชมช่างถูกอารมณ์ของเจ้าชายเอยช่อ ชวนชม ช่างถูกอารมณ์